ก็สวัสดีครับวันนี้ก็จะมาอธิบายขั้นตอนการทำงานมัดย้อมนะครับ เริ่มแรกเลยนะครับผมก็จะเลือกเสื้อเปล่ากันก่อนนะครับเสื้อพวกนี้ต้องเป็นผ้าฝ้าย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมผ้าคัตตอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เสร็จปุ๊บเราก็จะนำไปแช่น้ำยากันต่อไปนะครับเป็นขั้นตอนต่อไปนะครับผม
Okay.
นี่สมมติว่าได้แพ็กเกจนี้แล้วปุ๊บก็ไปแช่น้ำยากันเลยครับ นี้เราได้เสื้อเปล่ามาแล้วนะครับเราก็จะแช่น้ำยาโซเดียมซิลิเกตตัวนี้นะครับ เป็นตัวเดียวกันนะครับนี่เป็นแพ็กเกจ ไซส์เล็กกับไซส์ใหญ่ เราจะผสมน้ำยากับน้ำเปล่านะครับน้ำยาหนึ่งส่วนแล้วก็น้ำเปล่าสิบส่วนนะครับ เสร็จปุ๊บเราก็จะนำลงไปแช่ อันนี้เป็นน้ำที่เราผสมแล้วนะครับน้ำยาผสมน้ำเปล่าแล้ว
Okay.
นะครับผมเราก็นำลงไปแช่ได้เลย เมื่อแช่เสร็จปั่นเสร็จเรียบร้อยปุ๊บเราก็จะไปมัดลายกันต่อไปนะครับผมอ่า เดี๋ยวก็ต่อไปเราก็จะไปถ่ายขั้นตอนการมัดลายข้างในกัน
โอเคครับผม
นี่นะครับเมื่อเราแช่น้ำยาเสร็จปุ๊บเราก็จะมามัดลวดลาย ตามที่เราออกแบบไว้นะครับ อย่างอันนี้เราอยากได้ลายเป็นสายรุ้งเป็นเป็นเส้นยาวๆอย่างเงี้ยครับเราก็จะมัดลักษณะประมาณนี้ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะลงสีทางด้านนี้เลย อ่าอย่างด้านนี้นะครับผมก็จะเป็นขั้นตอนของการลงสี ผู้ทำก็จะต้องออกแบบก่อนนะครับว่าอยากได้สีอะไรบ้างในหนึ่งตัวเราใส่ได้ไม่จำกัดเลยฮะตั้งแต่สองสีจนถึงเจ็ดสีแปดสีก็ได้ครับ ข้อสำคัญก็คือว่าต้องพยายามอย่าให้มันชนกันเดี๋ยวงานมันจะออกมาไม่สวยนะครับ เทคนิคคล้ายๆระบายสีเลยใช้เทคนิคเดียวกันได้เลยครับ
Okay.
อ่า พอเสร็จปุ๊บ เมื่อลงสีเสร็จปุ๊บเราก็จะแรปใส่ถุงพลาสติกอีกหนึ่งทีนะครับ เดี๋ยวจะสาธิตเรื่องการแรปให้ดูครับ ประมาณนี้ ครับ ขั้นตอนแรกเราก็ นำแรปพลาสติกนะครับ ออกมาในปริมาณที่ พอๆกับชิ้นงานเรา
ไม่ทันเลย
ไม่ทัน เสร็จแล้ว
ชิ้น
วางชิ้นงานเล็กแล้วกัน
ชิ้น มันนี้เหรอ
เสร็จปุ๊บเราวางนะครับก็ห่อได้เลย หลักการก็คือห่อยังไงก็ได้ครับ ให้มันแน่นให้อากาศไม่เข้า เราจะหมักไว้อย่างเงี้ยประมาณอ่าสิบสองถึงสิบหกชั่วโมงนะครับ เพื่อที่ให้สีเขาสดและก็ติดทนนะครับผม
อืม
แล้วเสร็จปุ๊บเราก็จะนำออกมาล้างน้ำเปล่าได้เลย แล้วก็สีก็จะไม่ตกแล้วครับอ่าแค่
อืม
เรียบร้อย เมื่อเราล้างเรียบอ่าเมื่อเราเก็บสีเรียบร้อยแล้วนะครับ สิบหก ชั่วโมงครบแล้ว เราก็จะนำไปล้างน้ำเปล่าได้เลยนะครับ โอเค ขั้นตอนต่อไปเราจะเริ่มล้างน้ำกันเลย ขั้นตอนแรกพอเรานำถุงออกจากจากที่เราซีลไว้ สิบหก ชั่วโมงนะครับ เราก็จะเริ่มล้างน้ำ ล้างเพื่อให้สีส่วนเกินออกก่อนนะครับ เราจะปล่อยน้ำทิ้งไว้ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ วินาทีนะครับ เพื่อที่ให้สีส่วนเกินเขาไล่ออกไป
อืม อันนี้ต้องรอกี่ชั่วโมงกี่นาทีครับ
อ่าล้างผ่านน้ำไปก่อนนะครับ ประมาณแค่ สามสิบ วิ พอสีส่วนเกินออกปุ๊บเนี่ย เราก็เริ่มล้างใส่กะละมังหรือใส่ภาชนะที่เป็นเป็นอ่างเป็น เป็นกล่องได้แล้วครับผม อ่าอย่างอันนี้สีส่วนเกินเขาเริ่มออกแล้ว ถามว่าเราจะรู้ได้ยังไงว่าสีส่วนเกินออกหรือไม่ออกนะครับ ให้เราสังเกตโดยการบิด เราปิดน้ำปุ๊บเราลองบิดดู น้ำที่ไหลออกมาฮะ ถ้าเริ่มใสแล้วเนี่ยครับ แสดงว่าสีส่วนเกินเขาไม่ค่อยมี เมื่อไม่มีแล้วเราก็จะไปลงกะละมังหรือลงภาชนะอื่นๆได้แล้วครับ เสร็จปุ๊บเราก็จะกรอกน้ำลงภาชนะเป็นขั้นตอนต่อไปนะครับ อ่า แล้วจะใช้เป็นเป็นอ่างซิงค์มันจะเก็บน้ำได้ ปึ๊บ เอาน้ำเอาน้ำเข้าไป ไม่ได้ใช้อยู่นะโอเค อันนี้นะครับก็ขั้นตอนต่อไปเรา ล้างในภาชนะ หรือในกะละมังก็ได้นะครับ ถ้าที่บ้านไม่มีเป็น เป็นถังใหญ่อย่างนี้ก็จะล้างกะละมังได้ครับ เราจะล้างผ่านน้ำในกะละมังอย่างเงี้ยครับ ประมาณสามรอบ เพื่อ make sure ว่าสีแช่น้ำแล้ว น้ำจะออกมาใส อันนี้คือผ่านครับ แต่ถ้าสีแช่น้ำไปปุ๊บ แล้วน้ำยังออกมาเป็นสีสีตามที่เราทำงานอย่างงานตัวนี้เป็นน้ำเงินดำ ถ้าน้ำออกมาเป็นสีดำหรือน้ำเงิน แสดงว่าเราต้องล้างต่อนะครับ
Okay.
แสดงว่าสียังไม่หมด เราอาจจะทำผิดขั้นตอน เก็บผ้าไม่ครบไหม หรือว่าเก็บถุงไม่ดี อากาศเข้า อ่า เราต้องย้อนดูนะครับ แต่อย่างอันนี้ถือว่าผ่านแล้ว นะครับ ดูจากน้ำโดยรอบเขาจะใส พอเขาใส่แบบนี้เราล้างสักสองสามรอบให้เคมีออกให้หมดแล้วเราก็ไปตากได้เลยครับอ่า นี่นะครับเสร็จปุ๊บเราก็มาปั่นกันปั่นแห้งนะครับ อ่า
โอเค ไม่เห็น
เมื่อเราปั่นแห้งเสร็จ เมื่อเราปั่นแห้งเสร็จเรียบร้อยนะครับผม อันนี้ขั้นตอนสุดท้ายแล้วคือตากให้แห้งได้เลยแห้งเสร็จปั๊บเราก็นำไปใส่ได้ซักได้ปกติเลยครับ เรียบร้อยแล้ว โอ้ยผลงานวันนี้
Oh my God.
วันนี้พี่จะพับลายดอกทานตะวันนะครับ ทานตะวันคือเป็นตัวอย่างแบบโน้น ลายนี้ก็ไม่ยากพับครึ่งแค่นี้เองแล้วก็ พับเป็นกลีบ
ขั้นตอนนี้มันทำแบบได้มันยากไหมครับผมขั้นตอนนี้
อืมการพับผ้าอะถ้าเราให้ความละเอียดให้ใส่ใจมันมันก็จะออกมาสวยอืมถามว่ายากไหมมันก็ถ้าเราพับออกมารู้ วิธีการแล้วก็ไม่ยาก
อื
อืม
ม
เรารู้ลายที่เราจะต้องการให้มันออกมาใช่ไหมเราก็พับตามลาย
อืม
อย่างวันนั้นน้องตูนพับก้อนเมฆใช่ไหมเราก็รู้หลักการไปเราก็
อืม
ทำตามนั้นได้
อื
อย่างนี้เราก็รู้เราก็รู้ว่ามันต้องเป็นกลีบเราก็
ม
อาจจะ ระวังมันตรงนี้นิดนึง
Okay.
อืม
แต่ลายเนี้ยจริงๆมันเป็นลาย basic ของลายวงกลมครับ
อืม
ก็พับแบบลายวงกลม ถ้าเราได้แล้วเราก็กัดยาง
นั้นหันยางนี่คือสอดเข้าไปเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ เวลาเราเก็บงานอ่ะ เราก็เหมือน รู้ว่าชิ้นเนี้ยจะต้องลงสีตรงนี้เราก็เก็บงานเฉพาะตรงนี้ แล้วพี่ก็กัดยางประมาณสามเส้นนะครับแค่นี้
อืม อืม
เส้นที่สองแล้วก็เส้นสุดท้ายก็จะเป็นตรง หัวที่เป็นเกสรใช่ไหม
อืม อันนี้คือส่วนไหนครับนี่ส่วนนี้
เกสรครับที่เป็นตรงกลางสีน้ำตาล
เกสร อ๋อ
ตรงนั้นอืมแล้วตอนลงสีก็จะได้เห็นว่าที่เรามัดไว้เป็นยังไงนี่
อืม
แต่งานเนี้ยพิเศษตรงที่ background จะต้องสีขาวใช่ไหมคะก็ต้องหาพลาสติกมาหุ้มงานเราไม่ให้มันเลอะตอนหลังเวลาวางบนตะแกรงเวลาลงสีสีก็จะไม่ได้กระเด็น
พลาสติก อืม อื
Okay.
มอันนี้นี่คือใส่ถุงแล้วเดี๋ยวจะไปทำอะไรต่อครับ
เดี๋ยวเราก็จะเตรียมผสมสีมาเพื่อลงสีงานนะคะเพราะว่าอันนี้เป็นตัวสุดท้ายพอดีเลยของวันนี้
อืมโอเคครับ
อืมก็กันไว้
อืมโอเคอืมโอเคอันนี้ทำไมต้องพับหลายชั้นครับวันนี้
ตรงนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อันนี้คือเก็บงานเพื่อไม่ให้โดนสีกระเด็นเลย เป็นการ
อ๋
Okay.
ป้องกันหรือว่าตอนเอาเราไปล้างที่ที่ซิงค์เนี่ยมันก็จะได้ไม่กระเด็นโดนตอนเราล้างด้วย
อ อืม
เป็นการ save งานเราให้สะอาดด้วยค่ะ
อืม
แค่นี้ก็รอลงสี
อ่า
ตอนนี้เราเก็บไว้ก่อนไม่ให้โดนลมเพื่อไม่ให้งานแห้ง
โอเค
ทั้งหมดก็จะอยู่ในนี้วันนี้
อืมขั้นขั้นตอนต่อไปคืออะไรครับ
เดี๋ยวพี่จะต้องขึ้นไปผสมสีที่ห้องสีข้างบนแล้วก็พอได้เป็นน้ำแบบนี้แล้วก็จะเอามาลง
น้ำแบบนี้ใช่ไหมครับแล้วค่อยเอามาลงโอเคตอนนี้ก็คือรอสักครู่ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ ใช่
โอเคครับผม
นี้จะผสมสีอ่อน เป็นพาสเทล ในขวดก็จะเขียนไว้เลยว่าอันนี้คูณห้านะ อันนี้จะเป็นคูณห้าหมดเลยที่ใช้ ถ้าเป็นอันนี้ก็จะเป็นคูณสามสิบ ตัวเนี้ย ขวดคูณห้าหมดจะเป็นสีส้ม จะมีผสมสีส้ม
อันนี้ต้องใส่น้ำประมาณเท่าไหร่ครับ
ถ้าเป็นอัตราส่วนคิดง่ายๆก็คือใส่น้ำเปล่าสองร้อย แล้วก็ใส่สีอันเนี้ย ถ้าสลิงก็จะเป็นสี่สิบพี่ก็จะดูดสองครั้งเพราะมันอันนี้มันยี่สิบ
สีเสื้อนี่ถ้าเกิดว่าขายจะขายเท่าไหร่ครับ
ของที่ร้านเหรอคะ
ครับ
ถ้าของที่ร้านเสื้อผู้ใหญ่สองร้อยห้าสิบแต่ถ้าของเด็กร้อยห้าสิบบาท
อืม
อันนี้ ราคาเดียวหมดเลยก็คือผู้ใหญ่ไม่ว่าไซส์ไหนก็สองร้อยห้าสิบ
โอ
เด็กไม่ว่าไซส์ไซส์ไหนก็สองร้อยเออก็ร้อยห้าสิบเหมือนกัน ไม่ว่าลายจะยากหรือว่ายังไงก็ราคาเดียวกัน
ถ้าเป็นเด็กก็ราคาเท่าไหร่นะครับร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบ
เด็กโตก็
เด็กโตก็ราคาเดียวกันคือ S M L X L สอง เอ็กซ์ แอล สาม เอ็กซ์ แอล ก็คือร้อยห้าสิบถ้าเป็นของเด็ก